เอกกับก้าวเป็นเพื่อนรักกัน ตอนนี้ทั้งคู่ก็เรียนอยู่ชั้นม.3 ด้วยความที่เขาทั้งสองชอบท้าทายในสิ่งที่มองไม่เห็น เขาจึงหาอะไรเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ บ้างก็เล่นผีถ้วยแก้ว หรือเข้าป่าช้าในยามค่ำคืน จนมาถึงเรื่องราวของกระจกใหม่
เฮ้ย ไอ้เก้า ข้าได้ยินว่า โรงเรียนเขาจะได้กระจกบานใหญ่มาไว้บันไดชั้น3ของตึกเราเร็วๆนี้ แต่เห็นลุงภารโรงว่ากระจกนี้ย้ายที่บ่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าทำไม อยู่ไหน ใครก็ไม่เอา
เอ หรือว่ากระจกนี้จะมีอาถรรพ์วะ หรือมันจะเป็นกระจกผีสิง แล้วโรงเรียนเราจะเอามาทำไมนะ
ความสงสัยของทั้งคู่ก็ได้เริ่มขึ้น ทั้งสองต่างเฝ้ารอวันที่กระจกบานนี้จะได้มาถึงที่ตึก และแล้ววันนั้นก็มาถึง ผอ.ประกาศไมค์หน้าเสาธงว่าเช้านี้โรงเรียนจะได้กระจกบานใหญ่ ไปไว้ให้นักเรียนดูแลการแต่งกายเวลาขึ้นลงตึก โดยกระจกนี้จะได้ตอนเย็นๆของวันพรุ่งนี้นักเรียนชั้นม.3 ดีใจกันทั้งตึก แต่เอกกับก้าวก็ทำหน้าเหมือนมีแผนการอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หลังผอ.พูดจบหน้าเสาธง ถึงเวลาพักกลางวัน เอกกับก้าวจับกลุ่มกันทานข้าว
เอ๊ะ กูว่าเรามาลองพิสูจน์หน่อยไหม ว่ากระจกที่ลุงภารโรงพูดมันจะจริงอย่างที่เขาว่า
ก็นั่นสิ กูก็อยากลองเหมือนกัน งั้นคืนนี้เรานัดกันมาตอน 4 ทุ่ม มาพิสูจน์กระจกนี่กัน
พอตอนเย็นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน เตรียมตัวก่อนถึงเวลานัดหมาย ประมาณ4 ทุ่ม เอกได้เดินทางมาถึงโรงเรียนก่อน เอกรอก้าวอยู่สักพัก ก็ยังไม่มีวี่แววว่าก้าวจะเข้ามาโรงเรียน เอกรออยู่ที่หน้าตึกม.3 มีความรู้สึกเหมือนมีคนมาจ้อง จ้องมาจากด้านบนเขาจึงหันเข้าไปที่ตึกชั้น3เขาเห็นเงาลางๆสูงๆสีดำๆตอนแรกเอกตกใจร้องเฮ้ย แต่ตั้งสติได้ ก็เห็นว่าเป็นแค่ขอบด้านบนของกระจกบานใหญ่ ที่ตั้งทิ้งไว้ตรงชั้นม.3 ของพวกเรา
อ้าว ก็นึกว่าผีที่แท้ก็แค่กระจกบานนั้น
ไม่ทันสิ้นเสียงความคิด ก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นบนตึก ไปไปมามา รอบกระจก เอกผู้ซึ่งไม่เชื่อในเรื่องแบบนี้ ไม่รีรอที่จะเดินขึ้นไปหากระจกบานนั้น แต่เขาลืมไปว่า เขาได้นัดกับก้าวไว้ด้านล่าง ว่าจะไปพิสูจน์ด้วยกัน ด้วยความที่เอกเป็นคนไม่กลัวอะไรแบบนี้ เขาจึงเดินขึ้นไปที่ชั้น3ตรงทางเชื่อมก่อนขึ้นไปถึงชั้น4จะเป็นลานกว้างพอสมควรให้วางกระจกบานใหญ่ได้โดยมีที่เหลือเฟือ ให้นักเรียนทุกคนได้มาใช้กระจกและยืนอยู่ตรงนั้น เอกเข้าไปใกล้กระจก แล้วหันซ้ายหันขวา ว่ามีอะไรผิดปกติไหม จนแน่ใจ เขาก็ได้เอาตัวเองไปส่องกระจกบานใหญ่นั้น แสงจากดวงจันทร์ด้านนอก พอมาส่องกระทบกระจก ทำให้มองเห็นเงาสะท้อนจากกระจกได้อย่างดีเลย
เอาไหนดูซิ มีอะไรเจ้ากระจกผีสิง
เอกทำท่าล้อเลียนเล่นหูเล่นตาในกระจก ก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ และเอกก็ได้ท้าทายว่า
ถ้ากระจกผีสิงจริง แน่จริงก็ออกมาหลอกกูสิ ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
จนมีแสงแวบแรกสะท้อนกระจกเข้ามาที่ตาของเอก เอกตกใจสะดุ้งหันมามองลงไป
อ้าว ไฟฉายลุงพานโรงนี่นา แย่แล้วหนีดีกว่า
เอกรีบกลับบ้านไม่อยากให้ลุงภารโรงจับได้จนมาถึงเช้าวันใหม่ เอกกับก้าวได้มาเจอกันที่ห้องเรียนก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ
เจ้าเมื่อคืนมึงไปไหนมา ปล่อยให้กูอยู่คนเดียว
ขอโทษทีนะ เมื่อคืนท้องเสียลุกไม่ขึ้นเลย ก็ว่าจะบอกเอกแต่ไม่มีแรงไปจริงๆ
ไม่เป็นไร กูมาพิสูจน์แล้ว กระจกผีสิงที่ว่านั่น ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ลุงพานโรงแกโกหกแน่ๆ
เอก อะไรนะ มึงมาพิสูจน์อะไร
ก็กระจกบานนั้นแหละ เมื่อคืนกูยังยืนส่องบนตึกเราอยู่เนี่ย ที่ชั้น3ไง
แล้วเห็นอะไรไหมล่ะ
ก้าวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆและกังวล
ก็ไม่มีอะไรนะ มองหน้าก็เห็นตัวเอง แลบลิ้น ปริ้นตา ก็ปกติ ไม่มีผีไรทั้งนั้น
ก้าวได้ยินดังนั้นจึงค่อยๆบอกเอกไปว่า
เอกมึงฟังดีๆนะ กระจกบานนั้นเมื่อวานกระจกมาถึงมืดๆลุงภารโรงเลยเอาไปไว้ที่ห้องผู้อำนวยการก่อน เพราะแกขนไม่ไหว
แล้วเมื่อคืน เอก ได้ส่องกระจกของใคร